เราจะมาทำซุปมะเขือยาวด้วยจ้า มะเขือยาวที่เราเผาแล้ว ก็ตำพริกก่อนเด้อ พริกเราอาจจะไม่ต้องใส่ แล้วแต่ แล้วแต่เด้อ คนชอบ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด แต่ป้าไม่ชอบเผ็ด ทำให้ผู้สูงอายุกิน เราต้องตำพริกก่อนนะจ้า เราก็จะใส่อันที่มันตำยากลงไป จะมีพริกหนุ่ม มีพริกแดง จินดาแดง อันนี้เราเอาไปเผาเรียบร้อยแล้วเด้อ มะเขือยาวเราเอาไปเผาเรียบร้อยแล้ว หอมแดงกระเทียมเราเอาไปเผา แล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เผาให้สุกนะคะ เราจะเอาเผาหรือจะไปนาบใส่กระทะ ทำอะไรก็ได้ ขอให้มันสุกนิ่มนะคะ มะเขือยาว เผาให้หอมๆ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม เอาไปซุปจะได้อร่อย มะเขือยาวถ้าจะให้หอมต้องเผา ถ้าไปต้มมันจะไม่หอม แต่บางทีโน่ต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ แล้วแต่ ทำให้สุก ทำให้สุกนุ่ม แต่ว่าอันนี้ป้าไปเผา เผาให้สุก จะหอมนะคะ มันจะไม่เหมือนต้ม ถ้าเราเอาไปต้มไปนึ่งแล้วมันจะไม่หอม จะไม่ได้กลิ่นหอม แล้วก็ต้มตำให้ละเอียดนะคะ แล้วแต่บางคนชอบหยาบๆ แล้วก็ไม่ต้องละเอียด แล้วใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ มะเขือยาว แล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาทู เนื้อปลาทู ปลาทูนี่เราไปทอดก่อน ใส่เนื้อปลาทูลงมาตำ ตำให้เข้ากันนะ อันนี้ยายจะ ป้าจะทำแบบบ้านๆ นะคะ แบบชาวบ้านชาวบ้านทำซุปมะเขือแบบบ้านๆ แล้วเราก็ปรุงรสนะคะ น้ำปลาร้านี่เราต้องไปต้มให้สุกก่อนเด้อ เราจะไม่ใส่น้ำปลาร้าดิบ เอาไปต้ม ต้มให้สุกน้ำปลาร้า ถ้าไม่ใส่ปลาร้าดิบไม่ได้มันคาว แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ก็ตำให้เข้ากันเลย แค่นี้ แต่ว่าอันนี้จะทำแบบบ้านๆ ทำแบบบ้านๆ นี่เราจะใส่แบบข้าวคั่ว แล้วแต่ความต้องการ ใครชอบหอมมากหอมน้อย ใส่ข้าวคั่วนะมันจะหอมเด้อ แล้วก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ซุปมะเขือที่อร่อยอร่อยค่ะ ได้แล้ว อร่อยค่ะ